เหยินเอา ไป ไป ยาวๆคนเดียวโชว์ไปโชว์พาว เปิด โอ้โห ไปเหยินน้อยร้อยลีลาเหยินลากยาวๆ ใครจะทำไมตุลาทำไม ตุลาไม่ไหวก็เหยินหรอก RONALDINHO RONALDINHO อนาล็อกหักมาหนึ่งที เหยิน เหยินไป เหยินโอ้โหอย่างพุ่งสับอย่างพุ่งโรนัลดิน โอ้โหดูดิเหยินล่ามาคนเดียวโดดๆอย่างเอาเลยครับดอกเนี้ย ดินโย่ว่ะ เฮ้ยแผนของเหยินเปล่าวะ ปั่นขวาดิกวาดิโอยังไม่ไหวอ่ะ ไปแล้วเหยินไปแล้วลากยาวๆสับอย่างพุ่ง เฮ้ยเหยินสับพุ่งว่ะ ปัน ไป เหยิน ดูเหยินดิคนดูทำไมมัน เหยินไปอีกแล้วดูดิดูสปีดดิ ดึงหลอกทีนึง ปั่นโค้ง เหยิน RONALDINHO RONALDINHO ปันโอ้โหยังจะได้หลายรอบ power shot แม่งดิรออะไรอ่ะดูดิฮะ เหยินน้อยร้อยลีลาของแท้ ดอกนี้คือโคตรใช่ โอ้ม สวัสดีครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้รีฟันต้องร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 1นะครับเปิดบริการทุกวันครับส่วนใครที่ไม่สะดวกเติมใน Facebook ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ @DoublePShop ได้เลยนะครับอย่าลืมบอกมาจากช่องวชีด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมวะชิเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิว เหยินน้อยหรือพี่ดาวขมิน RONALDINHO ตัวนี้นี่เองนี่คือแต่ทีมนี่คือน่ารีวิวทุกตัวเลยแต่ผมขอเลือกเหยินแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้มานานและมันน่าจะเป็นตัวที่รีวิวแบบว่าเห็นผลมากที่สุดแล้วกันก็ขอเลือกเหยินแล้วกันนะครับวันนี้นี่พี่ดาวขมินของเรานี่ แล้วก็อัปเดตใหม่นี่ RONALDINHO เรามีผ้าคลุมผมแล้วนะครับคือก่อนอันนี้ถ้าจะเป็นแกจะเป็นแบบว่าเห็นผมเลยแต่อันนี้คือ มีผ้ามาแล้วมีผ้ามาปิดบังผมแล้วก็ เหยินตัวนี้เพิ่งเข้ามา113กิจ2ปีก็ ผมว่าน่าสนใจมากครับ ก็มาดูข้างในกันดีกว่า ก็ weak foot จะเป็น 4-5 ครับ แล้วก็พลังการวิ่ง 188 ยิง 168 แล้วก็ passing 112 dribbling ทะลุไปถึง 203 เลยนะครับ แล้วก็ defense 59 physical 119 อาจจะน้อยตรง physical นิดนึงเรื่องความแข็งกงความแข็งแกร่งนะ ส่วนตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะเป็น LW กับ CAM ครับ แล้วก็ Stamina ให้มา 4 หลอดครึ่ง Skill Move 5 ดาว ส่วน skill ผมจะอัพเป็นไอ้นี่นะ Winger 2 อันนี้มันจะเป็นการอัพแบบใหม่ก็มันจะเป็นทีละ step คือ 1 2 แล้วก็ไปเลือกเลือกอีก 3 ช่องหลังครับ ผมจะอัพอันนี้ 2 2 แล้วก็อันสุดท้ายผมจะเลือกอัพเป็นเลี้ยงนะ เพราะว่ามันจะได้แบบ ผมว่าอัพได้ 2 อันคือเลี้ยงกับยิงเอาที่ชอบดีกว่า แต่ผมว่าเลี้ยงมันจะได้เรื่อง agility เรื่องการควบคุมบอลดีขึ้นครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลังแฝงข้างในก็ เยอะพอสมควรครับ เยอะเยอะเลยแหละ ส่วน Work Rate จะเป็น High Low ก็ไม่ค่อยลงมาช่วยเกมรับนะครับ แล้วก็จะมีพลังแฝงก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนราคาในตลาดตอนนี้อยู่ที่ เท่าไหร่นะ 6,000 หรือเปล่า 6,000 M ครับ ผมมองว่าน่าจะลงได้ประมาณ 5,000 กลางๆ 5,000 ปลายๆนะ ถ้าราคาตอนนี้ ส่วนไทยกิจอาจจะต้องได้จะอาจจะ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 5,000 แล้วกันถ้าตีไปไม่ต่ำกว่า 5,000 ก็ เดี๋ยวเราไปลองดูในเกมเลยนะครับ ว่าเหยื่อนตัวนี้มันโหดขนาดไหนละกันก็เดี๋ยวต้นคลิปผมจะมีเรื่องไฮไลท์ให้ดูก็ประมาณนี้ครับ 1,500 แต้มคุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ก็แบบนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเต็มเกมบ้างนะว่าเหยินมันโหดขนาดไหน ผมเล่นแผน 4 3 3 3 4 3 3 Holding นะครับ ก็ ให้มารู้แล้วรู้รอดกันไปว่าเหยินน้อยร้อยลีลาหรือเปล่านี่ จังหวะแรกดูอนาล็อกจังหวะอนาล็อกฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับอิลาติโก้หนึ่งทีฟึบ อย่างเอาว่ะ เดี๋ยวสับให้ดูนี่นี่จังหวะสับนะครับ ก็กระชากอยู่นะเว้ยจังหวะสับเนี่ย กระชากนะครับ ถือว่ากระชากเลยนะ เหยิน เกือบแล้วเกือบได้เฉิดแล้วเหยิน เหยินน้อย ไป โอ้โห ได้อยู่จาน สวย เหยินอยู่ไหน เปเล่ก็ได้วะ นี่เปเล่นับหนึ่งไม่เราไม่ดูครับเปเล่เราไม่ดูเราจะเอาเหยิน เหยินน้อยร้อยลีลา เหยินอยู่ไหนจ๊ะเอ้ยไม่ใช่เอาบอลก่อนตอนเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมสับให้ดูนะ นี่จังหวะสับ พุ่งนะครับพุ่งจัดเลยเหยินน่ะดูดิ อย่างพุ่งอ่ะ ดูดิ เกือบได้ยิง1 เม็ด เหยินมันจะบังกันทำไมวะ เขาเตะบังผมวะ จาน ให้เหยิน ไปแล้ว RONALDINHO ขอ1ลูก โอ้ผมปั้นเหยินเกินไปว่ะอันนี้ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหมดไว จริงๆคือมันต้องได้หลายลูกนะ นี่ลูซิโอให้เหยิน สวย ไม่สวยละ ไม่เป็นไรครึ่งหลังได้วะ เตโอดูดีอยู่นะ เตโอดูใช้ได้นะครับเนี่ย ครึ่งหลังขอ1ประตูได้ไหมครับเดินเอ้ย1ประตูพอ โอ้ RONALDINHO ตัดบอลน้ำมัน เตโอไปโชว์ความเร็วเตโอ112สวยเตโอ เตโอเก่งว่ะ ปีเตอร์เช็ค เนี่ยเดี๋ยวผมลองสับให้ดูนะ เอา อะไรวะ ไม่เอาบอลเหยินไหวไหมเนี่ยเหยินไม่เอาบอลครับคนดู ไม่เอายังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวผมลองสับให้ดูเนี่ย จังหวะสับคือไปเลยนะสับคือพุ่งนะครับสับพุ่งจัดเลยนะเหยินตัวเนี้ย โหดโหดครับเหยินโหดสับโคตรพุ่งเลย ใครที่ใช้เหยินอะใครที่แบบชอบแนวสับสายสับอะ เหยินตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะ เอาโดนเฉยอะไรวะ จานไหวไหมเนี่ย เกม ไป ดูดิ ขนาดหลอดเหลืองยังไหวอ่ะ ยิง power shot โชว์ power โอเคนะ ถือว่าโอเคนะครับ power shot นะ ดูดิ กริ๊งกริ๊งกริ๊งขอโทษเออเจอปะเจอเฮ้ยอีชีเตราโอซาปาชาปา <laughs> อย่างเอาอ่ะดอกเนี้ยดูดิ power shot ใส่สายขวาใส่สายของ RONALDINHO โห เข้าสามเหลี่ยมคือใครไม่แลกคือหลงครับ จริงตัวเนี้ย เหยินเก่งจัด ไปอีกดอกไหม ไม่ไหวแล้วเหยินบอกกูไม่ไหวแล้ว RONALDINHO เอาเรื่อง ไป ก็ประมาณนี้ครับแบบเต็มเกมนะ RONALDINHO เดี๋ยวผมไปสรุปให้ว่าควรแลกหรือว่า อยู่ที่ลำดับ tier ประมาณไหนละกันก็เดี๋ยวไปเจอคลิปสรุปกันเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว RONALDINHO ถือว่าถ้าผมสรุปให้เลยผมลองได้ประมาณผมลองมาเยอะอยู่ก็ ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเรื่องสับอะโอ้โหสับพุ่งจัดสับเหยินตัวนี้สับพุ่งครับใครที่แบบสายสับสายวิ่งอะผมว่าเหยินตัวนี้ยังไงก็ตอบโจทย์ส่วนอิลาสติโก้ผมว่าก็ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดูว้าวขนาดนั้นก็ อิลาสติโก้ได้ครับส่วนพลังส่วนการยิงผมว่าก็ไม่แย่ก็ยิงได้อะ ก็ยิงเป็นตัวที่ยิงดี1ตัวละกันเหยินตัวนี้ ส่วน power shot ผมลองยิง2ดอกวันนี้เข้าทั้งคู่เลยผมว่า power shot ตัวเนี้ย เหยินตัวเนี้ยค่อนข้างคมครับคือใครที่ชอบยิง power shot นะผมว่าเอาเหยินตัวเนี้ยได้เลยก็ ส่วนตัวเต็ม10ถ้าเรื่องมันใช้แต้ม 1,500 ใช่ไหมผมมองว่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆละกันอาจจะแบบใครที่มีพวก LW 109 110 111อ่ะ ผมว่ายังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดนั้นครับไปเปลี่ยนตำแหน่งอื่นก่อนดีกว่า ส่วนตัวผมให้ 9.9.3 แล้วกัน 9.3 เต็ม 10 ครับ เพราะว่า อาจจะให้ไม่เยอะกว่านี้เพราะว่า มันแต้มมันแอบแพงแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่แบบดูว้าวขนาดว่าถ้าเป็น55เหรียญ55ผมว่าควรแลกครับแต่อันนี้มันยัง54อยู่แล้วก็ มันยังมีตัวคู่แข่งของเหยินอีกหลายๆตัวเลยที่มันอาจจะดูไม่ได้ต่างกับเหยินมากก็ผมเชียร์ ใครที่เหลือๆแรกเลยครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เหลือแบบเลือกตัวไหนก่อนดีอะผมว่าตัวเนี้ยอาจจะเป็นลำดับอาจจะไม่ได้ใช่ลำดับแรกๆอาจจะเป็นลำดับรองลงมาก็ ประมาณนี้ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับอยากได้คลิปแนวไหนหรือว่ารีวิวแบบไหนบอกได้อยากได้รีวิวตัวไหนบอกได้ครับมีตอนนี้สามารถรีวิวให้ได้ทุกตัวอยากได้ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับก็ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again next time.